ก็เดี๋ยวมาเล่าเรื่องของแฟ้มสะสมงานให้พวกเราฟังว่า แนวคิดในการออกแบบนี่มันมาจากไหนที่อาจารย์คุยให้ฟังว่า มันจะต้องมาตามเกณฑ์จากเกณฑ์นะ เช่น เกณฑ์ข้อที่1เนี่ยนะครับตามว2/2567เนี่ยเรื่องของประสบการณ์เนี่ย ก็จะมีคำเขียนอธิบาย ให้ แล้วเราก็เลือกเลยว่า ของเราเนี่ยมันเป็น สังกัดประเภทไหน อยู่สพป.ไปสมัครสพป.ไหมถ้าแบบเนี้ยเราก็ขีดไปเลย ถ้า คุณอยู่สพม.แล้วสมัครสพม.คุณก็ได้5คะแนน เราก็ติ๊กไปก่อนเลยหลายคนก็ถามมาว่าต้องติ๊กไปเลยไหมติ๊กไปเลยครับ เป็นการบังคับกรรมการให้จนด้วยเกณฑ์ครับ ทำแบบเนี้ยนะครับ เขาแล้ว เอกสารอ้างอิงเราก็เอาตัวสัญญาจ้าง ปีล่าสุดมาแนบนะครับ ไปดูเกณฑ์ข้อที่2ครับ1.2 ก่อน เรื่องของที่อาจารย์บอกว่าการเขียนเนี่ยมันต้องเขียนมาจากมาตรฐานตำแหน่งของครูผู้ช่วยทั้ง3ด้าน เรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องของงานอื่นที่ได้รับมอบหมายมันมีตัวอย่างการเขียนที่ชัดเจนอยู่แล้วถ้าทำอย่างนี้ก็เข้าเกณฑ์ข้อ 1.2 ก็ได้10คะแนนนะครับ ไปดูข้อที่2ครับ เนี่ยอาจารย์ก็ลิงก์มาเทียบเล่มกับที่อาจารย์ออกแบบกับเกณฑ์ให้เห็นชัดๆเลยว่าต้องทำยังไง ถึงจะล็อกกรรมการอยู่เพราะ กรรมการมันจนด้วยเกณฑ์นะเขาไม่ให้ใช้ดุลพินิจ1 2 4เนี่ยเกณฑ์ข้อ1 2 4เนี่ยยังไงก็ต้องใช้เกณฑ์ในการบังคับให้คะแนน จะไปให้3ให้4ให้5ไม่ได้เลยต้องให้ไปตามสเกลที่กำหนดนะครับ เรื่องของผลการปฏิบัติหน้าที่สอนที่เกิดกับผู้เรียนก็เหมือนกัน นะ เราก็แนบ หลักฐานเข้ามา ก็คือตัว ตารางสรุปผลสัมฤทธิ์ถ้าเป็นอนุบาลก็เป็นผลการประเมินการพัฒนาการ นะถ้าเป็นประถมมัธยมก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แนบเข้ามาแล้วก็มันเป็นเอกสารหลักฐานทางวิชาการ ไม่ควรจะเซ็นด้วยตัวเองมันต้องให้ผอ.รับรองให้ ไม่งั้นกรรมการเขาก็บอกคุณว่าคุณเมคขึ้นมาเพื่ออยากจะได้คะแนนข้อนี้10คะแนน ถ้าภาพรวมแล้วมันไม่ต่ำกว่า70%เนี่ยเราก็ ขีดติ๊กถูกไปเลยว่า10คะแนน นะกรรมการเขาก็จะเปิดดูหลักฐานอ้างอิงว่า มันสมควรจะได้10ไหมถ้าอ้างอิงอย่างที่อาจารย์ออกแบบให้เนี่ยก็ได้10นะครับ ส่วนข้อ3เนี่ย เราอาจจะโดนคำถามเพิ่มได้3กับ5เนี่ย แต่ที่ให้ทำไปแบบนี้เพื่อให้มันเป็นไกด์ให้ตัวเอง หรืออาจจะเป็นไกด์ให้กรรมการทันทีที่คุณลุกออกไปถ้าเขายังไม่ได้ลงคะแนนให้คุณเขาก็อาจจะมาเปิดดูเล่มหรือดูแผ่นพับแบบนี้ได้ เขาก็จะดูอ๋อเด็กคนนี้มันมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ สามารถแก้ไขปัญหาได้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้นะครับเป็นทีมได้อะไรประมาณนี้ นะ ซึ่งมันมีกรอบการพิจารณาของมันอยู่นะครับ ส่วนข้อ 4 อย่างที่บอกไปแล้วว่า 4.1 กับ 4.2 มีความต่างกันเรื่องของความสอดคล้องของระดับชั้น ดังนั้น เกณฑ์เอกสารที่อ้างอิงตั้งแต่ 1 2 4 นี่มันควรจะสอดคล้องกัน เพราะมันมีความเกี่ยวเนื่องกับระดับชั้นที่รับผิดชอบด้วย มันจะล็อกกัน 3 ข้อนี้ ถ้ามันสอดคล้องกันหมดเนี่ยเราก็ได้ 10 คะแนน ดังนั้นก็ควรจะอ้างอิงตารางสอนเข้าไป มีแผนการสอนที่มันครบถ้วน ที่แสดงถึงรูปแบบเทคนิคและวิธีการที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถความชำนาญ ดังนั้นแผนมันก็ต้องมีวิธีการสอนมีการวัดประเมินผล และผลที่มันเกิดขึ้นจากแผนด้วย ไม่ว่าจะเป็นผลสัมฤทธิ์หรือรางวัลที่เกิดขึ้นจากแผนการสอนนี้ด้วยนะครับ ส่วนข้อ 5 ก็คือเรื่องของความเข้าใจเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย อันนี้อาจารย์เขียนไว้ให้ชัดเจนแล้ว เราก็ไปปรับซะหน่อยให้มันเป็นบริบทของตัวเอง เป็นกิจกรรมของตัวเอง มันจะได้ไม่เป็นการลอกงานกันหรือซ้ำกัน ก็เอาใส่ลักษณะของตัวเองจนได้รับมอบหมายงานไปทำกิจกรรมเนี้ยส่งเสริมเรื่องจิตอาสาเรื่องอะไรแล้วมีเกียรติบัตรยืนยันการันตีก็ใส่เข้ามา แค่นี้ก็มีน้ำหนักแล้วครับ เพราะระหว่างที่คุณสัมภาษณ์เนี่ย คุณให้สัมภาษณ์กรรมการถามข้อนี้คุณก็บอกกรรมการว่าท่านสามารถดูเอกสารอ้างอิงได้จากเล่มที่ดิฉันทำมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแฟ้มสะสมงานหรือตัวแผ่นพับก็ตาม ประมาณนี้ครับ ส่วนแผ่นพับก็เหมือนกัน แผ่นพับก็อิงตามเกณฑ์เหมือนกันครับ แต่จะเป็นฉบับย่อลงมานะแต่แผ่นพับเนี่ย ถ้าใช้เล่มแฟ้มสะสมงานใช้แผ่นพับคู่กันได้ แต่ถ้าใช้แฟ้มสะสมงานแล้วจะไม่ใช้แผ่นพับก็ได้สมบูรณ์ แต่แผ่นพับไม่ควรจะถูกใช้โดดๆด้วยตัวมัน โดยลำพัง เพราะว่า มันไม่สามารถแนบแผนการสอน ไม่สามารถอธิบายผลสัมฤทธิ์ได้ ไม่สามารถอธิบายสัญญาจ้างได้ มันเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นแผนพับ ซึ่งเราอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าทำมันก็สะดวกในกรรมการที่จะหยิบมาดูหลังจากที่คุณลุกออกมาหรือเปิดดู ในช่วงเวลาสั้นๆที่เขากำลังฟังคุณอยู่ มันก็ช่วยเสริมคุณได้นะครับ แผนภาพก็อิงตามเกณฑ์ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกข้อทุกเกณฑ์นะครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น 1.1 1.2 ก็อาจารย์ออกแบบเรียงตามเกณฑ์ว2/2567 ทั้งหมดเลยนะครับ พวกเราก็ไปปรับเป็นข้อมูลของตัวเอง แล้วมีทั้งหมด 115 แบบด้วยนะครับ ก็ไปเลือก มันเป็นเซตสีเดียวกัน ก็ไปเลือกเอาที่พวกเรา ชอบใจ มันถูกโฉลกเรา เราชอบแบบเนี้ย เรามั่นใจแบบนี้ก็ไปเลือกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ลองไปใช้ดูแล้วมีคำถาม ก็ถามมาทาง inbox หรือทาง LINE ก็ได้นะครับ แอดไลน์ไปนั้น QR Code LINE มีอยู่แล้วที่หน้าเพจ Facebook นะครับ วันที่ 25 เป็นต้นไปก็จะทยอยตอบคำถามนะครับใน LINE นะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์สดนะครับ ตอบคำถามเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ทั้งหมดเลย อย่าลืมว่า 1 2 4 จะต้องทำเอกสารไปยืนยันตามเกณฑ์ ไม่มีการใช้ดุลพินิจต้องเดินตามเกณฑ์เท่านั้น อย่าไปห่วงเรื่อง pop-up เรื่องเล่มเล็ก เรื่องความสวยงาม เรื่องคิคุอโนเนะไม่มีส่วนเป็นคะแนนครับ กรรมการถูกบังคับ ต้องให้คะแนนตามเกณฑ์ที่กคศกำหนดเท่านั้น ก็ขอให้พวกเราสบายใจแล้วก็มีกำลังใจในการอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวันสอบข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์ครับ ขอบคุณมากครับ